เอามาเหรอ สวัสดีครับผมแฟนเพจนะครับบอกเหตุเมืองแกลงนะครับสวัสดีแฟนเพจทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้นะ ตอนนี้ทางอาสากู้ภัยนะครับผมพุทธศาสตร์สงเคราะห์อำเภอแกลงนะครับ ก็ นำของนะครับ ที่จะช่วยเหลือนะครับน้ำท่วมเนาะ
ขอไลน์เนี่ยขอเดี๋ยวขอรูปหน่อยนะครับ
นี่นะฮะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะครับอันนี้เป็น ทานน้ำใจนะครับจากชาวอำเภอแกลง นะครับผม นำมามอบให้กับทางอาสากู้ภัยพุทธศาสตร์นะครับให้นำมาส่งต่อไว้ที่นะฮะจุดรับบริจาคนะครับผม เป็นครัวชุมชนนะครับ ครัวชุมชนนะฮะตรงกระแสบนนะครับของกำนันบุญสืบแก้วกล้านะครับผม นี่นะครับมาเป็น2 คันรถเลยนะครับผมตอนนี้มี อาสานะครับ ทำการคัดแยกแล้วก็ทำการขนย้ายลงนะฮะ ของเยอะมากๆนะครับ นี่นะครับ เป็นอาสาจากวิทยาลัยการอาชีพแกลงนะครับ นี่นะครับเป็นนักศึกษาเนาะ ก็ สิ่งของนะฮะที่นำมาวันนี้นะครับนี่นะครับของเป็นน้ำใจจากนะครับชาว อำเภอแกลงทั้งหมดเลยนะฮะที่นำสิ่งของมามอบให้กับทางอาสากู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์อำเภอแกลง นะครับ เพื่อที่จะนำไป แจกจ่ายช่วยเหลือน้ำท่วมนะภาคเหนือนะครับตอนนี้นะฮะก็ตอนนี้นะฮะได้รับรายงานนะครับผมว่า น้ำลดลงแล้วนะฮะในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังขาด สิ่งของขาดปัจจัยนะครับอีกหลายอย่างซึ่งตอนนี้นะครับ สิ่งของที่จำเป็นนะฮะที่ต้องการนะครับ น่าจะเป็นอาหารนะครับเป็นอาหารแบบสำเร็จรูปนะครับ หรือเป็นอาหารกล่องเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับในพื้นที่ที่ประสบภัยนะครับทางภาคเหนือนะ ไม่มีไฟฟ้านะครับไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ยังไม่มีน้ำใช้เลย นะครับไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีน้ำใช้เลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องการนะครับ เป็นสิ่งที่ผู้ประสบภัยต้องการนะฮะเป็นข้าวนะครับเป็นข้าวกล่องหรือว่าเป็น อาหารสำเร็จรูปนะเป็นพวกมาม่าอะไรพวกนี้นะครับมาม่าโจ๊กหรือว่าอาหารอะไรที่สามารถแบบ กินได้เลยนะฮะอาหารอะไรที่สามารถกินได้เลยนะครับยิ่งเป็นอาหารกล่องนะครับก็ยิ่งดี นะครับสำหรับ ในการสะดวกต่อผู้ที่ ได้รับความเดือดร้อนนะฮะอยู่ที่ภาคเหนือตอนนี้นะครับซึ่ง ตอนนี้นะฮะก็ กำลังต้องการอยู่นะครับเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนะกดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะครับนี่นะครับเป็นเจ้าที่อาสากู้ภัยพุทธศาสตร์นะครับนำสิ่งของที่ชาวอำเภอแกลงนะครับนำมาบริจาคนะครับซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้ว่านะจุดที่รับบริจาคนะครับ ช่วยเหลือน้ำท่วมอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวแอดมินนะก็จะ บอกนะครับผมว่ามีจุดที่1นะฮะเป็นอาสากู้ภัยพุทธศาสตร์เองนะครับสำนักงานใหญ่เลยของอาสากู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์อำเภอแกลงนะครับก็ยังเปิดรับบริจาคอยู่นะครับจุดที่2เป็นครัวชุมชนนะครับ ของกำนันนะฮะบุญสืบแก้วกล้านะฮะ อยู่ตรงนี้เลยนะฮะอยู่ตรงก่อนถึงสี่แยกไฟแดงกระแสบนนะครับจะเป็นจุด ที่รับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับส่วนจุดที่3จะเป็นที่ว่าการนะครับอำเภอแกลง นะครับจุดที่3จะเป็นที่ว่าการอำเภอแกลง นะฮะ ก็สำหรับสิ่งของที่ นำมาในวันนี้นะครับซึ่งรวมๆจากหลายๆจุดแล้วนะครับผมก็จะนำไปรวบรวมไว้ที่ว่าการอำเภอแกลงนะครับที่ศาลาอเนกประสงค์นะครับศาลาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งเมื่อกี้นี้นะฮะแอดมินก็ได้เดินทางไปนะครับดูที่ศาลา เศรษฐกิจพอเพียงของอำเภอแกลงแล้วก็ ของนี่คือแบบกองใหญ่มากนะฮะของนี่คือกองใหญ่มากก็มีจำนวนแบบ โอ้โหเยอะมากๆนะครับซึ่งแอดมินครับเพิ่งกลับมาเมื่อกี้นี้นะครับก็ยังมีประชาชนนะครับทยอยนำสิ่งของนะครับนำไปบริจาคให้กับทางเจ้าหน้าที่ นะฮะอยู่เรื่อยๆ นะครับผม ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่เนาะอยากจะช่วยเหลือนะครับ ผู้ที่ประสบภัยนะครับ บริเวณภาคเหนือนะฮะภาคเหนือภาคอีสานนะครับซึ่งตอนนี้ สามารถนะฮะนำมา สิ่งของเนาะนำมาบริจาคได้นะครับ ก็3จุดนะฮะที่แอดมินนะครับได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะฮะมี3จุดนะครับมี1นะฮะ สมาคมพุทธศาสตร์สงเคราะห์อำเภอแกลงนะครับกู้ภัยพุทธศาสตร์นะครับยังรับบริจาคอยู่นะครับยังไม่มีกำหนดการนะครับว่าจะปิดรับบริจาคเมื่อไหร่ นะฮะเนื่องจากต้องการของเป็นจำนวนมากนะครับส่วนจุดที่2นะครับเป็นครัวชุมชน นะครับของกำนันบุญสืบแก้วกล้านะฮะอยู่ริมถนนสาย344บ้านบึงแกลงนะครับขาออกอำเภอแกลงก่อนถึงสี่แยกไฟแดงกระแสบน นะครับผมก่อนถึงสี่แยกไฟแดงกระแสบนส่วนจุดที่3นะฮะเป็นจุดใหญ่นะครับเป็นศาลาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของที่ว่าการอำเภอแกลง นะฮะ ใครที่สะดวกเดินทางไปที่ไหนนะครับผม ชาวอำเภอแกลงในตัวสำย่านนะครับก็สามารถบริจาคได้ที่นะ อาสากู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์อำเภอแกลงนะครับจะเป็นหน่วยงานที่รวบรวมนะครับ ของบริจาคของพี่น้องชาวอำเภอแกลงทั้งหมดนะครับเพื่อนำไปมอบให้ กับอำเภอแกลงนะครับ นี่นะฮะ ก็สามารถเดินทางมาบริจาคได้สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมสวัสดีคุณหนึ่งด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะเดี๋ยวช่วยกันแชร์นิดนึงนะฮะช่วยกันแชร์ไลฟ์สดนิดนึงนะครับเผื่อใครที่แอดมินเชื่อนะครับว่ายังมีผู้ ใจบุญนะฮะอยากที่จะบริจาคนะครับอีกเป็นจำนวนเยอะนะครับผม ภายในอำเภอแกลง นี่นะครับเป็นอาสามาจากเชียงรายใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ผมอยู่กรุงเทพนะฮะผมอยู่สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศเพิ่งกลับมาจากเชียงรายครับ
อยู่ อ๋อเพิ่งกลับมาจากเชียงรายแล้วก็ไปช่วยเหลือเชียงรายมาเช่นเดียวกัน
ครับผม เช่นเดียวกันครับ
นะครับผมก็เชียงรายตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างพี่
คือตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นนะฮะน้ำเริ่มลดลงแล้วแต่มันจะมีดินโคลนฮะดินโคลนมาเยอะเลยตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้ก็คือว่าเราก็ต้อง ช่วยกันเคลียร์พวกดินโคลนออกก่อนซึ่งตอนนี้ไฟฟ้าก็ยังไม่มี
ไฟฟ้าการประปาไม่มีครับ
ไฟฟ้าน้ำประปาไม่มี
และตอนนี้นะฮะทางชุมชนเขาอยากจะได้อาหารสดนะฮะอาหารสดแล้วพวกจะทำเป็นโรงทานนะฮะ
ครับ
และตอนนี้อาหารแห้งรู้สึกเยอะแต่ไม่สามารถทำปรุงอาหารได้
ไม่สามารถปรุงอาหารได้
ครับผม
อยากจะได้เป็นอาหารสดแบบเป็นพวกอาหารกล่องอะไรแบบนี้
ไม่ไปหาของสำเร็จรูปเลยครับผมนะฮะ
อ๋ออาหารสำเร็จรูปเลยแล้วก็น้ำดื่มน้ำใช้
ถูกต้องฮะ
ต้องการอย่างมาก
ครับผม
นะครับผมนี่นะครับเป็น เขาเรียกเป็นจิตอาสาจริงๆนะครับพี่ชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อสัญญาพุทธิเกิดประดิษฐ์เป็นรองนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศครับผม
อ๋อครับผมอันนี้เดินทางมาประสานงาน
ประสานงานครับนันตู่ฮะ
อ๋อครับขอบคุณมากนะครับผม
ครับ
ครับขอให้เจริญเจริญครับพี่
ครับสู้ๆครับ
สู้ๆครับ
ครับนะฮะไงแล้วแต่นะฮะเขาเรียกว่า เชียงใหม่สู้ๆนะครับผมนะฮะเราไม่ทิ้งกันนะครับผมนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทางระยองคือโดยการนำของกำนันตู่นะฮะเรารู้เลยก็บุญสืบแก้วกล้านะครับผมนะฮะ
ครับ นี่ครับ ครับนี่นะฮะ
ที่เป็น กำนันกระแสบนนะครับกำนันตู่ลองคุยกับน้องหน่อยนะว่าวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้รู้สึกมีความภาคภูมิใจปลื้มใจที่น้ำใจคนแกลงหลั่งไหลมาฮะของนี่เรารับมาวันนี้ออกไป9รถ6ล้อแล้วครับไปไว้ที่อำเภอ
ครับ โอ้โห อ่ะฮะ
ฮะโดยภายใต้การนำของท่านนายกันพลสุขสงฆ์นายอำเภอแกลง
อ่ะฮะ
นะฮะแล้วก็คุณ สงวนแสงวงจิต
ครับ
ครับ
คุณวนัญญาแสงวงจิตนะฮะก็ได้เป็น แม่งานในงานนี้ฮะ
อ๋อ
ครับก็ประสานมาให้ กำนันนั้นช่วยประสานสาธุชนผู้ใจบุญรวบรวมสิ่งของต่างๆเพื่อไปช่วยเหลือชาวเชียงรายที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฮะ
รวบรวม แล้วกำนันตู่อันนี้เราทราบมาแล้วของเนี่ยจะนำไปมวดวันไหนครับพอทราบไหม
ก็วันนี้เรารวบรวมกันที่อำเภอแกลง
ครับ
นะคุณวนัญญาหรือเจติสเนี่ยเขาบอกว่าให้รวบรวมแล้วเราจะแยกของนะครับแล้วก็จะ
ครับ
นำของขึ้นไปเดี๋ยวเราไปแยกของเรียบร้อยแล้วซึ่งจะง่ายสะดวกนะครับกับผู้ที่รับเลยครับผม
ในเร็วๆวันนี้ใช่ไหมฮะ
ฮะไปพรุ่งนี้เช้าหรือพรุ่งนี้เดี๋ยวเราคุยทีว่าเราจะเดินทางตอนไหนนะครับกำลังรวบรวมของอยู่ว่าของมากน้อยขนาดไหน
โอเคครับ
นะครับถ้ายังมีผู้ใจบุญมีจิตศรัทธานะฮะเรายังรับอยู่นะฮะที่ครัวชุมชนกระแสบนนะครับเราจะเป็นสะพานบุญให้ท่านนั้นนำสิ่งของนั้นไปให้พี่น้องชาวใต้ที่เชียงราย
เชียงรายครับ
นะที่ประสบอุทกภัยอยู่นะครับเรายังรับของอยู่นะตอนนี้เสื้อผ้าก็เยอะพอสมควรก็ จะขอเป็นครอบครัวของอุปโภคบริโภค
ครับ
นะครับของกินเป็นพวกมาม่าข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องพวกนี้ดีฮะตอนนี้เขามีความจำเป็นต้องใช้เป็นอย่างมากครับผมนะ
นะฝากกำนันตู่หน่อยนะตอนนี้โอเคเนื้อเชียงรายเริ่มลดแต่มีอีกจังหวัดหนึ่งที่รอคอยเราก็คือหนองคาย
ครับ
ครับ
นะฮะแบ่งส่วนหนึ่งไปให้ช่วยหนองคายหน่อยก็แล้วกันนะครับผม
ครับตอนนี้หนองคายเราก็มีแผนไปแล้ว2
ครับผม
คันไปแล้ว2
อ๋อ
คันแล้วเราก็จะที่ของที่นี่บริจาคมาเรื่อยๆเรายังรับอยู่นะฮะแล้วเราก็จะไปให้หนองคายด้วยครับ
โอเค
เรามีแผนกันอยู่แล้วครับ
นะโอเคงั้นในฐานะนะฮะเป็นตัวแทนของคนเชียงรายนะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะกำนันตู่นะฮะที่ประชาบนนะฮะที่เราไม่ทิ้งกันนะฮะขอบคุณมากครับเพราะเพิ่งกลับมาเร็วๆนี่เองขอบคุณมากครับ
อ๋อ ครับผม
ขอบคุณคุณไอ้สงวน แสงวงกิจกับคุณวนัญญาครับเป็นตัวตั้งตัวตีแม่งานนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกนะเดี๋ยวท่านจะเดินทางไปด้วยที่เชียงรายไปมอบด้วยตนเองเลยครับ
ไปด้วย โอเค
อ๋อครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้ที่มีข่าวนะครับผมว่ามันจะมีพายุอีกลูกหนึ่งเข้ามา
ครับ
นะครับจะเข้าที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
ครับ
นะครับผม ก็น่าจะยังมีความต้องการอีกเยอะนะฮะตอนนี้เพราะว่าสถานการณ์เดิมยังไม่ค่อยคลี่คลายเลย นะครับผมก็ฝากพี่น้องด้วยครับฝากแฟนเพจด้วยนะครับก็สำหรับใครที่นะอยากจะช่วยเหลือนะครับผมสามารถบริจาคได้เลยเรารับแบบเต็มที่เลยใช่ไหมครับพี่
ที่ครัวชุมชนกระแส
ที่ครัวชุมชนนะครับก็ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงพี่น้องนะครับผมนี่นะครับ <laughs> อันนี้เป็นอาสา กู้ภัย
สท
หัวหน้ากู้ภัยศูนย์พุทธศาสตร์ครับ
ครับผม หัวหน้ากู้ภัยนะครับ
ฮะฮะ
สามารถประชาชนเนี่ยสามารถเดินทางมา บริจาคสิ่งของได้ที่
ที่ศูนย์กู้ภัยก็ยังได้ฮะตอนนี้ฮะ
ศูนย์กู้ภัยเลยนะครับวิ่งเข้าไปที่ศูนย์กู้ภัยเลย
ครับศูนย์กู้ภัยพุทธศาสตร์นะฮะแล้วเพราะว่าผมได้ประสานงานกับทางกำนันตู่
นะครับผม ครับ
นะฮะเกี่ยวกับ นำของไปช่วยเหลือผู้เดือดร้อนผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้ครับ
ครับผมซึ่งตอนนี้ยังเปิดรับแบบ
ยังเปิดรับถึง 4 โมงเย็นฮะของวันนี้นะของวันนี้นะ
ถึง 4 โมงเย็น ครับผม
ฮะฮะ
เปิดทุกวันเลย
ครับครับเปิดมาได้ 2-3 วันละ
เปิดทุกวันเลยนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
ให้กับพี่น้องชาวอำเภอแกลงด้วย
ครับ
นะครับที่อยากจะช่วยเหลือนะครับเพราะว่ามันจะมีพายุเข้าอีกลูกหนึ่งนะฮะจากที่ดูข่าวมานะครับแล้วก็ดูในพยากรณ์อากาศด้วยนะครับผมก็ยังเป็นห่วงพี่น้องนะครับผมชาวเชียงรายอยู่เหมือนเดิม
เชียงรายสู้ๆนะครับเชียงรายสู้ๆ
นะครับ
เชียงราย
นะครับ
<laughs> เชียงรายสู้ๆนะครับผม
สู้ๆเดี๋ยวนักใจคนแกลงกำลังจะไปให้ครับผม
ครับ สวัสดีนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม นี่ครับขอบคุณด้วยนะครับนี่นะฮะเป็นน้ำใจนะฮะจากชาวอำเภอแกลงทั้งหมดเลยนะฮะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนช่องทางการรับบริจาคต่างๆนะครับแอดมินก็ประชาสัมพันธ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีครัวชุมชนของกำนันตู่นะครับครัวชุมชนนะฮะอยู่ริมถนนสาย344นะครับผมบ้านบึงแกลงนะครับเป็นร้านอาหารที่อร่อย
นี่ผอ. วิทยาลัยการจิตแกงส่งนักเรียนมาช่วย
นะครับ ครับผม
เรียนเนี่ย
นี่นะ
นักเรียน
มีนักเรียนวิทยาลัยการอาชีพแกลงนะครับเมื่อกี้นี้เนาะช่วยขนของ
ช่วยคัดของขนของ
อันนี้ช่วยขนของยันเที่ยงคืนเลย <laughs> ครับนี่นะฮะโอ้โหก็ เป็นมาจากเชียงรายเลยนะครับ
มาอีกแล้วครับน้ำใจหลั่งไหลน้ำใจหลั่งไหล
มาอีกแล้วครับน้ำใจหลั่งไหล
น้ำใจหลั่งไหลครับ
ใหญ่แล้วไปไหนมาครับเนี่ย
<laughs> นี่นะฮะ โอ้ยังมีมาเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับใครที่ดูแอดมินไลฟ์สดอยู่ นะครับยังมาได้เรื่อยๆนะครับที่ครัวชุมชนนะครับผมครัวชุมชน
ขอไปเชียงรายครับ ก็เดี๋ยวจะรวมแล้วอาจจะเดินทางพรุ่งนั้นเป็นพรุ่งนี้ ได้ยินดีแล้ว ครับผมครับผมมีน้ำใจฮะหลั่งไหลกันมาตลอด
นี่นะครับ มาตลอดนะครับผม
ได้ครับบริจาคได้เลย เอามานี่เลยครับผม มากันทั้งวันนะวันนี้ก็
อ้าวนี่มีคุณป้านะครับมาบริจาคสิ่งของด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับสุขภาพแข็งแรงเฮงรวยผมขอเป็นสะพานบุญครับ ครับสุขภาพแข็งแรง
หายเลย กลับถึงบ้านวิ่งได้เลย
ครับ ผมขอเป็นสะพานบุญให้คนเชียงรายฮะน้ำใจเชียงไปเชียงรายครับน้ำใจคนแกลงขอบคุณน้ำใจคนแกลงทุกท่านครับผม
<laughs>
จะถ่ายรูปไว้ไหมครับจะถ่ายรูปไหม
อ๋อเดี๋ยวถ่ายขอถ่ายรูปก่อน
มา ที่เอาของมาหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อย
นี่นะฮะโอ้ ถือว่านะมีความสุขนะฮะคนให้ก็รู้สึกว่ามีความสุขนะครับผมได้ช่วยเหลือนะครับพี่น้องนะ ชาวเชียงราย นะครับผม
เรียนตัวไหม
นี่นะครับ
ขอเป็นสะพานบุญให้ครับ ครับขอบคุณมากครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
หายนะ กลับมาถึงเองวิ่งได้เลย
นั่น ครับครับ ของมา
ไหนมาตรงนี้เลยพี่
เอามาตรงนี้เลยเอามาบริจาคนี่เลยครับ
มันมีรังตรงนั้นใส่ถุงอ่ะ
หลังหนูไป
มา หยิบมา
ด้วยไปนี่มาเลยเด้อ เด็กไปเลยนี่วิทยาการจิตแกง
นี่นะครับแฟนเพจนะฮะยังสามารถเดินทางนะครับผมมาบริจาคสิ่งของได้นะครับผม มีอาสานะครับของวิทยาลัยการอาชีพแกลงนะครับคอยอำนวยความสะดวกอยู่นะครับสวัสดีนะครับผมแฟนเพจนะรับบริจาคถึงวันไหนนะครับไม่มีกำหนดนะครับผม แฟนเพจนะฮะไม่มีกำหนดว่ารับบริจาคถึงวันไหนนะครับ ก็มาได้เรื่อยๆนะครับมาได้เรื่อยๆที่ครัวชุมชน นะครับ ของกำนันบุญสืบแก้วกล้านะครับที่ ถนนสาย344นะบ้านบึงแกลงนะครับก่อนถึงสี่แยกไฟแดงกระแสบนนะครับเป็นขาออก อำเภอแกลงนะครับขาออกอำเภอแกลงนะครับแฟนเพจนะ ก็เดี๋ยวส่วนที่จะนำไปช่วยเหลือที่ไหนบ้างนะครับซึ่งวันนี้นะครับเย็นวันนี้นะฮะจะมีการ ประชุมกันนะครับประชุมกันที่ศาลาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของที่ว่าการอำเภอแกลงนะครับว่าจะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรซึ่งมีเจ้าหน้าที่นะคอยคัดแยกอยู่นะครับที่ศาลาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ ที่ครัวชุมชนก็มีเจ้าหน้าที่คอยคัดแยกอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ของที่ผู้บริจาคนำมานี่ถือว่า เยอะมากๆนะครับ นี่ครับลุงกับป้าเนาะเดินทางมาบริจาคนะครับผม เป็นเสื้อผ้านะครับแล้วก็สิ่งของที่จำเป็น
ขอบคุณมาก
นี่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับแฟนเพจนะ ก็มี3จุดนะครับ3จุดอย่างที่แอดมินบอกไปนะครับมี ครัวชุมชนนะครับของกำนันบุญสืบแก้วกล้านะครับริมถนนสาย3 4บ้านบึงแกลงนะครับเป็นขาออกอำเภอแกลงนะฮะใครที่เดินทางมานะครับผม
ไปไข่ก็เขียนยืนเขียน
ขาออกอำเภอแกลงนะครับตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับก่อนถึงสี่แยกไฟแดงกระแสบนนะครับผมจะมีจุดรับบริจาคอยู่ตรงนี้ นะฮะซึ่งสิ่งของที่รับบริจาคตรงนี้นะครับก็จะนำไปรวบรวมไว้ที่นะฮะศาลาเศรษฐกิจพอเพียงของ ที่ว่าการอำเภอแกลงนะครับส่วนจุดที่2นะฮะเป็น อาสากู้ภัยพุทธศาสตร์นะครับสงเคราะห์อำเภอแกลงนะครับ จุดใหญ่เลยนะฮะสงเคราะห์อำเภอแกลงนะครับสามารถเดินทางเข้าไปได้นะครับเป็นกู้ภัยนะฮะก็รับบริจาคที่ของ พี่น้องชาวอำเภอแกลงเช่นเดียวกันนะครับส่วนจุดที่3จุดใหญ่นะครับเป็นศาลาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของที่ว่าการอำเภอแกลงนะครับสามารถเดินทาง ไปได้นะฮะซึ่งสิ่งของที่ต้องการณตอนนี้นะครับก็จะเน้นไปที่นะครับเป็นอาหารสำเร็จรูป นะครับอาหารสำเร็จรูปนะครับที่สามารถรับประทานได้เลยนะฮะอย่างเช่น ปลากระป๋องนะฮะมาม่าปลากระป๋องนะครับไข่หรือ ที่ไม่ต้องปรุงเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้นะ ไฟฟ้านะครับผมยังไม่มีนะครับไฟฟ้ายังไม่มีให้ใช้ ยังตัดไฟอยู่นะครับส่วนน้ำใช้นะฮะก็ยังไม่สามารถใช้การได้นะครับ ก็ต้องการนะครับ ปริมาณน้ำนะเมื่อกี้นี้นะฮะต้องการน้ำปริมาณเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ต้องการสิ่งของ พวก ของอุปโภคบริโภคนะครับสบู่ยาสีฟัน นะฮะแพมเพิร์สนะครับข้าวสารอาหารแห้งต่างๆรองเท้า นะครับรองเท้าก็ต้องการนะครับรองเท้านะครับ ที่นอนนะฮะ
เราเล่นเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้เนาะ จากการที่แฟนเพจน่าจะได้ดูข่าวนะครับว่าน้ำท่วมนะครับหนักหนาสาหัสแค่ไหนนะครับสำหรับชาวเชียงรายนะครับก็ท่วมแบบ คือไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ ก็ส่งต่อเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับสำหรับไลฟ์สดนี้นะก็แอดมินนะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในด้านต่างๆนะครับในการรับบริจาคก็ดีหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นผู้ที่มาบริจาคหรือเป็นผู้ประสานงานก็ดีนะครับก็ขอให้นะ
น้ำใจคนแกลงน้ำใจแกลงนี่สุดยอดจริงๆเลยเยี่ยม
มีสุขภาพที่แข็งแรงครับทุกๆคนนะครับขอให้กิจการงานใดๆก็ตามนะครับของทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ นี่นะฮะ ประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินนะฮะต้องขอจบการรายงานสดไว้เพียงเท่านี้
ผลไปแล้วเดี๋ยวมา
นะครับผม สวัสดีครับ